สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ แล้วก็เอากุญแจไว้ข้างนอก แล้วจะลองเปลี่ยนเกียร์นะครับ ว่า มันไปไหม นี่กุญแจนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ นะครับ อ่า สตาร์ทอยู่นะครับผม อันนี้เหยียบเบรกนะครับ ไม่ขึ้น ready นะครับผม หากุญแจไม่เจอนะครับ เปิดแอร์ได้ไหมอันนี้แอร์ปิดอยู่ลองเปิดนะ เปิดแอร์ได้อ่ะลองลองเปลี่ยนเกียร์ D นะครับ อ่าให้เหยียบเบรกอ่ะสมมุติผมเป็นเด็กเป็นเด็กนั่งฝั่งนี้ นะครับอ่ะถอยหลังเบรกไม่ได้เหยียบนะครับ เดินหน้าครับ หน้าถอยหลังหน้าหลังนะครับอ่ะอันนี้ผมลองลองเหยียบเบรกนะ เข้าดี อ่ะนะครับไม่ไป นะครับนี่ครับผมเหยียบเบรก ครับหมุนดี ไม่ไปนะครับเผื่อลูกค้าท่านใด มีเด็กในรถ อยากลงรถไปเปิดแอร์แป๊บเดียว ทำธุระแป๊บเดียวนะครับวิ่งเอากุญแจไปได้เลยนะครับ ไม่หายนะครับ แต่คนเข้ารถได้นะครับก็ล็อกรถหน่อยถ้าไปข้างนอกให้คนในรถล็อกรถนะครับถ้ามีคนข้างในนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ